นี่คือรถที่แบบเขารับส่งก็จะแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นตึกสโลวาเกีย เป็นของอินเดียเป็น เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับร้านค้าที่แบบผมชอบแบบการสร้างมากเลยนะ การสร้างแบบ สวัสดีเช้าวันที่สองใน Tokyo วันนี้เดี๋ยวตอมพาไปเดินรอบๆหมู่บ้านแล้วก็พลาซ่าเออ สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้ตอมเช้าวันที่สองที่วิลเลจนักกีฬาวิลเลจ Tokyo สองพันยี่สิบ นี่คือที่พักของเรา นี่คือตึกของเรานะ ก็จะเป็นตึกประมาณนี้ ก็แล้วแต่ประเทศไหนจะได้ตึกไหน อันนี้ก็เป็นของจีนก็เป็นของจีนของต่างประเทศแบบนะเห็นไหม เป็นตึกเป็นหมู่บ้านไปหมดเลยเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับหมู่บ้านทั้งหมดเลย นี้เราก็จะเดินไปกินข้าวกันนะ กับนักกีฬาเราวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะ เมื่อวานนี้ยังแบบ เมื่อวานนี้ยังแบบอันนั้น ยังมีแดดอยู่ หรือว่าช่วงเช้าเฉยๆนี่ก็จะเป็นตึกแบบตึกคนเยอะแน่เลย นี่คือรถที่แบบเขารับส่งในหมู่บ้านที่เรามีเนี่ย ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ โคตรโคตรล้ำนะก็จะแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นตึกสโลวาเกีย เป็นของอินเดียเป็น แล้วแต่ประเทศไหนจะได้ตึกไหนนะก็ตึกนั้นก็เป็นตึกของเจ้าภาพข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอาหาร เป็นอาโรงอาหารเหมือนกับโรงอาหารนั่นแหละนี่รถเนี่ยสำหรับด้านในนี้จะเป็นโรงอาหาร เป็นโรงอาหารที่แบบนักกีฬามาทานอาหาร
Morning. Thank you.
โอเคครับ ข้างในนี้จะเป็นโรงอาหารเกี่ยวกับที่นักกีฬาเรา นักกีฬาทั่วโลกเลย ที่ไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกหรือพาราลิมปิกก็มาทานตรงนี้นะ ก็จะเป็นโรงอาหารใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ไปเลือกอาหารได้ ขอแค่มี ไอ ดี card ตัวเนี้ย ที่เรามี ไอ ดี card เราก็เข้าไปได้ทุกที่เลยในหมู่บ้านนักกีฬาเราก็ใช้ได้อ่าไปเอาถาดกับช้อนก่อนแม่
อยู่ทางไหน
อยู่ทางผมแล้วก็ถุงมืออาหารก็จะก็จะมีของเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ของอ่าไม่ใช่สเตทเวดก็เป็นของอาหารของ world แล้วก็พิซซ่าพาสต้าแล้วแต่ก็จะมีเนี่ยสวัสดีครับ Rice noodle จะเป็นพวกข้าวโซนนี้คนเยอะไหมเราไปนั่งโซนเดิมไหมล่ะ มีข้าวปั้นด้วย Thank you. นี่เป็นข้าวปั้น อยากได้อันไหน เอาจากกัน ที่ อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ เป็นอาหารญี่ปุ่น noodle steamed steamed อันนี้เป็นของเอเชีย อันนี้เป็นของอาหารเอเชีย Main Dining Hall Restaurant Special Morning นั่นเป็นก็เป็นโซนหมู่บ้านจนไปถึงรั้วนู้น ใช่หมดเลย นู่นตึกประเทศบราซิล อันนี้อีกประเทศหนึ่ง อันนี้เป็นโปรตุเกส อันนั้นเป็นของเจ้าภาพ แล้วก็ยาวลงไปนู่น ตึกเราอยู่ข้างหลังนู่นนะ ตึกเราอยู่ข้างหลังนู่น ตึกเราอยู่ข้างหลัง อันนี้มารอขึ้นรถไฟฟ้า
เราคอยฝั่งนี้
Same same. รถเนี่ยโคตรเท่
ถ่ายรถด้วยลูก ไม่ได้
เดี๋ยวมีอันนี้ให้ปั๊บเข้ามา
For your safety, and let me put
คนดึกฝั่งนี้ก็มา ถอยมา
Good morning.
Good morning.
สวัสดีครับ
あ、了解です。
The door is closing.
พี่แจ่มไม่ได้พูดอย่างนั้นเนี่ยอ๋อเราที่สี่สโลวาเกียฮ่องเออ
This bus is departing. Please hold on.
ไม่มีบีไม่เห็นมี Japan เลย
Next stop is I
เห็นไหม Japan อะต้องมาอยู่แทน
One to four.
ใช่
Team
แล้วเราก็อยู่สายเดียวสโลวาเกีย ฮ่องกงเรา
And Village Plaza.
จะฮ่องกงได้ยังไงฮ่องกงก็ต้องหลบมานี่ดิ
Next stop is I for residential building one to four.
ตัวนี้ใช้มือสัมผัส
Team Processing Center
น่ากลัว
and Village Plaza.
บอกแล้วเขาไม่มีญี่ปุ่นเกวัตยังไงไม่มีเจ้าภาพ ถามจริงเหรอเป็นถึงหัวหน้าแม่ง
แกแกไม่แกไม่ได้พูด
วางแผนปัญญาอ่อนที่หายเลย
ขึ้นเลยใช่ไหม
เออ
โอ้โห
เรามานั่งคิดทีหลัง
ซ้อมทุกวันเลยมัน
มานั่งคิดมานั่งคิดทีหลัง เยอรมันไม่มีคู่ทั้งที่ในนี้เขียน
ก็ในตารางแข่งอะไอในตารางที่ว่า warm อ่ะ
ไม่มีเยอรมัน
ทำไมแคนาดาไอทำไมเยอรมันอ่ะถึงไปเป็น
ไม่มีคู่
ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือพลาซ่าที่อยู่ในวิลเลจนะ หมู่บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับร้านค้าที่แบบให้นักกีฬามาช็อป เพราะว่านักกีฬามันออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องอยู่ในร้านค้านี้ อันนี้มารอรับรองเท้า มันน่ายังไม่เปิดมั้ยยังไม่เปิดมั้ย
อ๋อ ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด มันเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกันเปิดเก้าโมง
ยังไม่เปิดเลยเรามาแต่เช้า ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากเลย ผมชอบแบบการสร้างมากเลยนะ การสร้างแบบเขาเจ้าเฮ็ดดีครับกว่าผมมักอีหลีชอบการสร้างของมัน สวย ผมว่าเอาไปสร้างกับบ่อปลาคาร์ฟนี่จะสวยมาก วันนี้มาเช้าเกิน ยังไม่เปิดเลย
Water bottle here, and uh, inside you got your phone and a wireless earphone and a case for the wireless earphone. The SIM card is inside as well. Okay. If you cannot use the SIM card, we ask you to use the Wi-Fi. Okay.
Yeah, yeah. As my case.
Sorry?
Case. Case.
The case? Oh yeah, you just go straight that way and then turn left.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, and ask for that.
Okay. Thank you very much.
Okay.
ขอบคุณครับ
Thank you very much. Have a great day.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปทำอะไรนี่
ไปเอาเคส
เออเอาไม่ใช่ละ
เคสอยู่ทางนี้
แม่เราปวดหัวแม่
นั่นนั่นนั่นอยู่น้ำเสือเหลืองทางเสือเหลือง
แม่ต้องเขียนอีก
I want my case. Yes. แม่จะติดซื้อบ่บ็อกเซียอหย่างเงี้ยเนี่ย จะติดบ่มันมีสติกเกอร์ให้ติดนำจะติดว่าเป็นบ็อกเซียเป็นอหย่างเงี้ยอยากให้เขาเจ้าติดให้บ่อยากให้เขาเจ้าติดให้บ่บ่นี่ติดสเก็ต
ได้
เอ่อบ็อกเซีย
So we only have
โอเค โอเค เอาอันนี้ติดบ่
อ่ะ
โอเค แล้วก็อันนี้วะ
อ่ะ
เอาไปติดเอา
ตัวใดแน่
ก็มีเป็นภาษา เป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วเราก็ไปติดชื่อเอา
อ่ะ
โอเค
โอเค
Thank you
thank you
Thank you ขอบคุณครับ อันนี้มี small talk บ่
เอาได้อีกวันนี้ ยัง
มีหูฟังบ่
เพราะขั้นไหนมีอยู่วันนี้เดี๋ยวหูฟัง
เออ มีแล้วโอเค
เอายังอีกวันนี้
ไป ออกทางนี้ ออกทางนี้ ทางนี้
ไปหาเก็บไม่เลือด
นั่นเดี๋ยวออโต้บ็อก ออโต้บ็อกอยู่ทางหลัง
มองเขาส่อมมองเขาส่อม
แม่น
หมุนส่อม